บนโลกใบนี้ จะมีพระราชาสักกี่คน ที่มีบ่อปลา ทุ่งนาและแปลงผักอยู่ในบ้าน บนโลกใบนี้ จะมีพระราชาสักกี่คน ที่มีรูปติดอยู่ทุกบ้านของประชาชน บนโลกใบนี้ จะมีพระราชาสักกี่คน ที่ทำงานมาตลอดเจ็ดสิบปี โดยไม่มีวันหยุด แล้วจะมีสักกี่แผ่นดิน ที่มีใจดวงเดียวกัน และพ่อคนเดียวกัน คือพระราชา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร การถ่ายทอดเรื่องราวของพระราชา ผู้เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้ที่เรียกได้เต็มปากว่า พ่อของแผ่นดินขวานทองแห่งนี้ ถือเป็นสิ่งที่ยากที่สุด หากแต่ไม่ได้ยากเพราะการค้นหาเรื่องราวที่จะนำมาถ่ายทอด แต่เป็นเพราะ ไม่รู้ว่าจะสามารถถ่ายทอดเรื่องราวทั้งหมด ที่พ่อทรงทำเพื่อแผ่นดินแห่งนี้ให้หมดได้อย่างไร และสิ่งหนึ่งที่พ่อไม่เคยทอดทิ้งลูกๆของท่านก็คือ พ่อจะไม่มีวันยอมให้ลูกของท่านไม่มีกิน ตลอดเวลาเจ็ดทศวรรษที่พ่อทรงทุ่มเททำงานอย่างหนัก เพื่อหาและมอบแนวทางการทำกินต่างๆไว้มากมาย ที่ไม่ใช่แค่การมีกินในวันนี้ แต่ต้องเลี้ยงชีพได้จนชั่วลูกชั่วหลาน ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกล และพระราชหฤทัยมุ่งมั่นต่อการพัฒนาด้านการประมง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การพัฒนาเพื่อช่วยเหลือพสกนิกร โดยไม่จำกัดเชื้อชาติ ศาสนา และชนชั้นวรรณะ นับตั้งแต่พระองค์ท่านเสด็จเถลิงถวัลยสิริราชสมบัติ เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เป็นต้นมา พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนประชาชนในพื้นที่ต่างๆ ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทห่างไกลและธุรกันดาร โดยมีพระราชประสงค์ที่จะทอดพระเนตรสภาพการดำเนินชีวิตของประชาชน ทรงค้นหาข้อมูลสภาพปัญหาความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ พร้อมทั้งทรงสังเกตสำรวจสภาพภูมิศาสตร์ไปพร้อมๆกันด้วย เพื่อจะได้นำมาพิจารณาและพระราชทานพระราชดำริเป็นแนวทางการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆต่อไป โดยพระราชดำริเริ่มแรกในลักษณะโครงการช่วยเหลือประชาชน เริ่มขึ้นในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เมื่อกรมประมงจากประเทศปีนังได้ส่งปลาหมอเทศให้กับกรมประมงไทยนำไปทดลองเลี้ยง
แนวทางท่านที่จะช่วย ประชาชนคนไทยเราเนี่ยคือต้องการให้มีอาชีพมีอาหารนะครับที่ตอนนั้นก็ค่อนข้างจะขาดแคลนท่านได้รับพันธุ์ ปลานะครับเรียกว่าปลาหมอเทศมาจาก สำนักงานขององค์การอาหารเกษตรแห่งสหประชาชาติซึ่งอยู่ที่ ที่สิงคโปร์นะครับมาให้ท่าน ส่งทดลองเลี้ยงนะครับที่สวนอัมพรเป็นของสวนอัมพรนะครับตอนนั้นก็ปีประมาณปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ เพียงไม่กี่เดือนนะครับมา สี่ห้า เดือนพันธุ์เหล่านี้ก็ปลาเหล่านี้ก็โตนะครับแล้วก็ มาขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วนะครับท่านก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้ามอบพันธุ์ปลาให้กรมประมงนะนำไปเรียกว่าไปไปเลี้ยง ไปขยายที่ ที่ที่บ่อของกรมประมงในเกษตรกลางบางเขนในตอนนั้นนะครับซึ่งความจริงตอนนี้คือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ปรากฏว่าประชาชนนะที่มาในวันนั้นคือวันที่ที่มีความสำคัญคือวันที่เจ็ด พฤศจิกายนนะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ประชาชนที่รับไปในวันนั้นทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้ง เป็นจำนวนมากนะครับก็นำไปไปขยายพันธุ์ไปเลี้ยงทั่วประเทศนะครับแพร่พันธุ์ก็เป็นอาหารของคนไทยเราสมัยนั้นอยากให้คนไทยเราได้สำนึกถึงวันนั้น ในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านเราก็จึงได้จัดการวันประมงรำลึก สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขึ้นทุกวันที่เจ็ดพฤศจิกายนของทุกๆปีนะครับเพื่อให้เราได้ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
นอกจากนี้ ด้วยพระปรีชาสามารถของพระองค์ ที่ทรงมองการไกล ในการใช้การประมงมาเป็นสิ่งเชื่อมความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศญี่ปุ่น จากการเสด็จเยี่ยมเยือนของกษัตริย์ทั้งสองประเทศในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก และ สองพันห้าร้อยเจ็ด ที่อาจเรียกได้ว่าการทูตหยุดโลก เมื่อพระองค์ทรงชวนกษัตริย์แห่งประเทศญี่ปุ่นไปชมปลา จากจุดเริ่มต้นแห่งความสัมพันธ์อันดีเมื่อครั้งนั้น ทำให้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยแปด สมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโต ในขณะที่พระองค์ยังดำรงพระอิสริยยศมกุฎราชกุมารแห่งประเทศญี่ปุ่น ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ลูกปลาตระกูลเดียวกับปลาหมอเทศ ซึ่งเจริญเติบโตเร็ว มีความทนทาน แพร่พันธุ์ง่าย จำนวน ห้าสิบ ตัว แก่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
องค์มงกุฎราชกุมารแห่งประเทศญี่ปุ่น นะครับคือองค์พระจักรพรรดิในปัจจุบันนี้ ได้เสด็จมาเยี่ยมประเทศไทย ในตอนนั้นเนี่ยได้มาทอดพระเนตรเห็นว่า เอ่อ เมืองไทยเราเลี้ยงปลาหมอเทศกันเป็นล่ำเป็นสันแล้วนะครับ แล้วก็ได้ ทรงแนะนำพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ว่า มีพันธุ์ปลาอีกสายพันธุ์หนึ่งนะฮะซึ่งเป็นอออยู่ในครอบครัวเดียวกันกับ กับปลาหมอเทศนะฮะเอ่อเลี้ยงง่าย โตเร็วเช่นเดียวกันแต่ว่า มีรสชาติซึ่งอร่อยกว่าปลาหมอเทศนะครับ แล้วก็ได้ ทรงถวาย หลังจากเสด็จกลับไป ประเทศญี่ปุ่นก็ได้ ส่งพันธุ์ปลาชนิดใหม่มาซึ่งปลาชนิดนี้เนี่ยก็ได้รับพระราชทาน นามจาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้เรียกว่าปลานิลต่อมาเนี่ยปลานิลนี่ก็เลยเป็นปลาที่ มีความนิยมเลี้ยง กันมากกว่าปลาหมอเทศนะฮะทำให้ปลานิลเนี่ยเป็นปลาสำคัญเป็นปลาทางเศรษฐกิจในประเทศไทยต่อมา
จากนั้นปลานิลจึงกลายเป็นปลาที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีพของราษฎร และมาแทนที่ปลาหมอเทศที่อาจเพาะพันธุ์ได้ยากกว่า เกษตรกรจำนวนมากทุกภูมิภาคสามารถยึดอาชีพการเพาะเลี้ยงปลานิลเพื่อจำหน่าย ปัจจุบันปลานิลเป็นปลาที่คนทั่วไปรู้จักกันดีสมดังพระราชประสงค์ที่ต้องการให้ประชาชนมีอาหารโปรตีนบริโภค นอกจากนี้แล้ว พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงมีแนวทางพระราชดำริเพื่อพัฒนาการเพาะเลี้ยงสายพันธุ์ปลานิล โดยทรงตระหนักถึงความสำคัญในด้านการอนุรักษ์ และการปรับปรุงพันธุ์ จึงทรงมีพระราชดำริให้พยายามรักษาพันธุ์แท้เอาไว้ เพราะสังเกตเห็นว่าปลานิลตามท้องตลาดได้กลายพันธุ์ไป มีขนาดเล็กลงและโตช้า พระราชดำริเหล่านี้กรมประมงได้น้อมรับมาดำเนินการปรับปรุงพันธุ์ โดยใช้ปลาพ่อแม่พันธุ์จากสวนจิตรลดาเป็นหลักในการควบคุมพันธุกรรม โดยได้ดำเนินการคัดพันธุ์ปลานิลจิตรลดาแบบคัดเลือกภายในครอบครัวห้าชั่วอายุ ซึ่งสถาบันวิจัยและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำกรมประมงสามารถปรับปรุงพันธุ์ได้เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก และได้ดำเนินการทดสอบพันธุ์ณศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดและฟาร์มเกษตรกรในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เชียงราย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบุรี อุดรธานี และขอนแก่น สำหรับปลาน้ำจืดอีกชนิดหนึ่งที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นปลาพระราชทานนั้น คงเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก ปลากระโห้ ซึ่งเป็นปลามีเกล็ดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกและใกล้สูญพันธุ์ ด้วยพระปรีชาสามารถของพระองค์ที่ทรงมีสายพระเนตรกว้างไกล จึงทรงพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้กรมประมง นำพ่อแม่พันธุ์ปลากระโห้ที่ทรงเลี้ยงไว้ในบ่อบริเวณพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน ซึ่งเป็นปลากระโห้สายพันธุ์แม่น้ำเจ้าพระยา มาเพาะพันธุ์จนประสบความสำเร็จในการเพาะพันธุ์ปลากระโห้แบบผสมเทียมครั้งแรกของโลกเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ไม่เพียงแต่การเพาะเลี้ยงปลาน้ำจืดเท่านั้นที่พระองค์ทรงส่งเสริม แต่พระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปทุกแห่งที่มีราษฎรของพระองค์อยู่ กระทั่งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ ได้ทอดพระเนตรสถานีประมงคลองวานหรือศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งประจวบคีรีขันธ์ในปัจจุบัน ดังปรากฏในพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานแก่คณะบุคคลต่างๆที่ร่วมเฝ้าถวายชัยมงคล ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ความตอนหนึ่งว่า ได้ไปที่ประจวบคีรีขันธ์ที่คลองวาน ซึ่งมีสถานีประมง ที่คลองวานเขาเลี้ยงปลาที่เป็นปลาทะเลเรียกว่าปลานวลจันทร์ เขาจับปลานวลจันทร์ทะเลเล็กๆที่อยู่ในทะเลเอามาขาย และสำหรับเลี้ยงในบ่อ ซึ่งถ้าเลี้ยงในบ่อน้ำมันจืดลง ปลานวลจันทร์ทะเลนั้นก็เติบโตได้ เป็นอันว่าจะเป็นอาชีพสำหรับชาวบ้าน ไปซื้อมา เขาไม่ได้ซื้อ เราซื้อให้ไปซื้อ เอาไปปล่อยในอ่างเก็บน้ำ และเมื่อปล่อยแล้วมันก็เติบโต เติบโตดี ปีหนึ่งมันเติบโตมาขายได้เงินเป็นหลายแสน แต่ชาวบ้านก็ไม่ค่อยสนใจนัก จึงเลิก ปลานวลจันทร์ทะเลมันไม่ มันไม่เติบโต เออ มันไม่แพร่พันธุ์ในบ่อ ในอ่าง มันจะแพร่พันธุ์แต่ในทะเล แต่ก็ยังไงก็จับได้และขายได้ ซึ่งสมมุติว่าไปซื้อมาแล้วก็ดูแล และถึงเวลาก็ขายเป็นอาชีพที่ดี กรมประมงจึงได้น้อมนำพระราชดำรัสดังกล่าวมาดำเนินการ โดยได้รวบรวมปลานวลจันทร์ทะเลมาเลี้ยงในบ่อดิน เพื่อใช้เป็นพ่อแม่พันธุ์ ซึ่งปัจจุบันประสบความสำเร็จ สามารถเพาะขยายพันธุ์ปลานวลจันทร์ทะเล และอนุบาลลูกปลาได้ในปริมาณที่มากพอแก่การส่งเสริม และสนับสนุนให้เกษตรกรสามารถนำไปเพาะเลี้ยงได้ และนำมาต่อยอดสู่การแปรรูปสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรอีกทาง ความห่วงของพระองค์ไม่มีวันสิ้นสุด โดยทรงติดตามการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง และเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จลงณศาลาที่ประทับเก้าเหลี่ยม วังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้กรมประมงเฝ้า สาธิตการเพาะเลี้ยง และขยายพันธุ์ปลานวลจันทร์ทะเลถวายเพื่อทอดพระเนตร และส่งปล่อยปลานวลจันทร์ทะเลและปลาชนิดอื่นๆลงทะเลน้อย วังไกลกังวล และทะเลอ่าวไทยณบริเวณริมเขื่อน วังไกลกังวล ไม่เพียงแต่ปลาชนิดต่างๆเท่านั้นที่พระองค์ทรงศึกษาและมีพระราชดำริให้อนุรักษ์ แต่พระองค์ยังทรงห่วงใยถึงระบบนิเวศของสัตว์น้ำอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเต่าทะเล ปูทะเล รวมถึงสัตว์น้ำจืดชนิดอื่นๆ อาทิ กุ้ง กบ โดยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ ที่ไม่ว่าจะเสด็จพระราชดำเนินไปที่ใด ก็มักจะปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงในแหล่งน้ำเสมอ เพื่ออนุรักษ์และเพิ่มจำนวนพันธุ์สัตว์น้ำไว้ให้ราษฎรของท่านได้มีกินต่อไป และนี่คงเป็นเพียงเศษเสี้ยวจากพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ จากพ่อของแผ่นดินสยาม ผู้ที่ได้เคยดำริไว้ว่า อันที่จริงเราชื่อภูมิพล ที่แปลว่ากำลังของแผ่นดิน แม่ก็อยากให้เธออยู่กับดิน เมื่อฟังคำพูดแล้วกลับมาคิด ซึ่งแม่คงจะสอนเราและมีจุดมุ่งหมายว่าอยากให้ติดดิน และอยากให้ทำงานให้แก่ประชาชน และหากแม้วันนี้ผืนแผ่นดินไทยจะสิ้นผู้เป็นกำลังของแผ่นดิน หากแต่หาสิ้นสินของแผ่นดิน ที่พ่อทรงมอบไว้ให้ไม่
ที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพานในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ ลืม